สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยผมพบกับผม notty243 กันอีกแล้วนะผมวันนี้พวกเราก็อยู่กับกันในเกม Monster Hunter World Iceborne กับซีรีส์ Monster Hunter World Challenge เอ้ย Monster Hunter Challenge นั่นเองนะผมนะใน EP ที่ 6 กันแล้วนะผมนะ โดย EP นี้มอนที่เราจะไปล่าคือบารอดนั่นเองผมนะเป็นเมืองก็เปลี่ยนสถานที่ใหม่กันแล้วนะผมนะ แล้วก็ได้มี คอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งนะผมซึ่งมาคอมเมนต์บอกให้ผมเนี่ยเล่นอาวุธอย่างพอแมลง ซึ่งผมก็เลยว่าจัดให้เลยนะผมนะก็อาวุธ ที่ตามที่น้องคอมเมนต์มาเลยนะผมนะก็คืออาวุธพอแมลงนั่นเองก็ผมเอาอาวุธพอแมลงแรง12มาเป็นอาวุธที่ ไม่มีธาตุเลยนะผมนะเอาอาวุธไร้ธาตุมาเลยนะผมแล้วก็ skill ชุดก็ยังคงเปลี่ยนเหมือนเดิมนะผมที่เปลี่ยนไปคือเปลี่ยนก็คืออาวุธอย่างเดียว ส่วน skill ก็ยังคงเหมือนเดิมนะผมนะ แล้วก็ยังไม่คงเอาแมวไปเหมือนเดิมนะผม ก็จัดกันเลยนะผมนะสำหรับคลิปนี้มอนตัวที่ 6 ของเรานั่นเองนะผมนะกับอาวุธพอแมลงที่ คอมเมนต์ตามคอมเมนต์ที่น้องว่าไว้นะผม จัดให้เลยตามขอเลยนะผมสำหรับอาวุธพอแมลง แล้วก็มาแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแมลงที่ผมใช้เนี่ยก็คือแมลงมันคือผึ้งนะ ผมใช้ผึ้งนะจริงๆแล้วอ่ะ เหตุผลที่ผมใช้แมลงเป็นผึ้งเนี่ยเพราะว่ามันบินเร็วหนุ่มแล้วก็มันเก็บ buff ได้เร็วดีหนุ่มแล้วก็แถมยังฮิวได้ดีด้วยถ้าเก็บ buff heal มาได้นะ แต่ก็ที่คุณเห็นอาจจะบอกว่าเฮ้ยนี่มันผึ้งตรงไหนวะคือผมอัปเกรดจนมันแบบไม่เหลือเค้าโครงของความเป็นผึ้งอีกต่อไปแล้ว อัปเกรดจนแบบมันกลายเป็นแบบกระดูกติดข้อมือไปแล้วอ่ะ แล้วก็มอนในรอบนี้นะผมนะก็เป็นมอนที่แบบว่า เริ่มจะมีการแบบว่า เคลือบเกราะให้กับตัวเองด้วยนะผมก็คือจะมาแบบว่าในช่วงแรกอ่ะคือมัน จะเคลือบเกราะให้กับตัวเองซึ่งเกราะที่มันเคลือบเนี่ยมันก็คือขี้โคลนนั่นแหละ มันก็คือโคลนตามใต้แม่น้ำของเราที่พวกเรารู้จักนะ ซึ่งการที่จะโจมตีมันเข้าได้เนี่ยต้องตีให้มันตีโคลนให้มันให้แตกให้หมดหนุ่มนะให้พังให้หมดทั้งตัวเลย แค่นั้นนะผม แล้วก็เข้ามาสู่ก็คืออาวุธที่ผมถือในวันนี้เนี่ยก็เป็นอาวุธสำหรับสาย buff นะผมสายเก็บ buff เป็นหลักนะผมก็เลยเลือกเป็นผึ้งมา เพราะว่ามันโฉบเร็วนี่แหละ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ก็ ใช้ stamina บ่อยอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอาวุธสายโจมตีกลางอากาศแต่สำหรับวันนี้ผมอาจจะไม่เล่นตีกลางอากาศเยอะมากนะผม เน้น damage ส่วนอื่นบ้างไง damage ส่วนอื่นที่ไม่ใช่เน้นการตีกลางอากาศเดียวนี่ ขั้นแรกนะผมนะก็เป็นอาวุธที่ต้องให้แมลงไปเก็บ buff นะผมโดย buff ก็จะมีตั้งแต่1 2 3นะผมซึ่ง buff ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น buff หมายเลข2เนี่ยก็เป็น buff น่าจะเป็น buff ความเร็วนะผม เฮ้ย เราจะไปมอบให้มันทำไมกันนี่ โอเคหนุ่มอย่าบับอะไรมากอันนี้ไม่เอาซ้ำอันนี้สีเขียวหนุ่มนะดูจากมุมกล้อง ซ้ายมือของผมนะ ตรงมุมบนนะผมมันจะมีแมลงอยู่เห็นไหมเนี่ยหมายเลข3อันนี้น่าจะเป็น buff stamina หรือไม่ก็ buff defense นี่แหละนะผมนะ แล้วก็แต่ละจุดในการเก็บ buff เนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันด้วยนะผมนะ อย่างเช่นจุดสีแดงอยู่จุดนี้ที่หัวจะเป็นสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยก็น่าจะเป็นการ buff พลังโจมตีนะผม เนี่ยเห็นไหม แล้วทุกครั้งที่เก็บ buff ก็จะมีการเปลี่ยน move ในการโจมตีใหม่ด้วยหนุ่มนะก็คือการตีมันจะเร็วขึ้นหรือไม่ก็มีท่ามากขึ้นนั่นเองหนุ่ม ฮึบฮึบโอ้ เฮ้ย ไป ฮึบ ไม่โดนนะผม เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นมอนที่โคลนชัดๆอะเนี่ยมอนที่ชุบโคลนมาอย่างเต็มที่เลยนะ นั่นแหละผมตีมันพัง แล้วก็ เฮ้ย ไม่ พอเราตีโคลนมันจนหมดตัวไปแล้วเนี่ยมันก็จะมันไม่สามารถที่จะเสกโคลนออกมาแบบนี้ได้อีกนะ ซึ่งติดสถานะธาตุน้ำนะ เฮ้ย โอ้ขี่หลังด้วย อาวุธพอแมลงเป็นอาวุธที่แปลกกว่าคนอื่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือตรงที่ว่า ทุกครั้งที่เราขี่หลังเนี่ยมันจะมีการทำ damage ไปด้วยหนุ่มโดยการแบบว่าเคลื่อนที่หนุ่มอย่างเช่นเราจะย้ายที่ไปตีหัวมันอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีการแบบ ตวัด คอแมลงสักนิดนึง จะว่าไปเราไม่ได้เปิดแผลเอาติด ไบออดนี่เป็นมอนที่มีจุดอ่อนน้อยมากนะผมนะจุดอ่อนส่วนใหญ่ก็จะมีแค่แขนขาแล้วก็หางแต่นั่นแหละส่วนใหญ่จุดที่ตีแรงสุดคือแขนนะ ซึ่งดูแขนมันดิแขนแม่งก็เล็กนิดเดียวอุ้ย จุดเดียวที่ตีไม่ได้เลยคือหัวของมันนี่แหละ โอ้คมหมด แล้วอาวุธที่ผมเอามาเนี่ยก็บอกเลยว่าเหมือนเดิมหนุ่มคมก็ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมหนุ่มคมก็ยังน้อยๆอยู่แล้วแต่อาวุธไป บวกกับชุดที่ไม่สามารถที่จะรักษาคมได้ด้วย ปืบเข้าให้ หนึ่งในดอนสามเอาไปนู่นแหละ รอนกลับมาเห็นไหม แป๊บเดียวหนุ่มนะปล่อยพึ่งไปวิ่งมาบินกลับมาเหมือนเดิมแล้ว เอาหมายสองมาอ่ะ แต่ว่าข้อเสียของพอแมลงเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเล่นๆมาตลอดมาเนี่ยหรือที่เคยลองจับแต่ละอาวุธมานะก็คือ ปัญหาของมันเลยก็คือไอ้นี่หนุ่มเก็บ buff มันอยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่แล้วก็เราต้องมาเสียเวลาในการเก็บ buff ตลอดเวลาหนุ่มทำให้ในการล่าแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะ หน่อยใช้เวลาเยอะหน่อย เฮ้ย ไป หนึ่งสองสามเห็นไหมหัวมันยังแข็งอะตีไม่เข้าเลยโอ๊ย ไฟกระโดดทิ่ม เฮ้ย โอเคโกรธแล้วหนุ่มโกรธก็ติดสถานะบัฟหนุ่ม แมลงแต่ละแล้วก็ใครที่เล่นอาวุธอย่างพองแมลงเนี่ยพยายามเลือกแมลงที่คิดว่าคุณจะได้ใช้ตลอดด้วยนะผมนะ แมลงมันมีหลายรูปแบบนะผมโดยมันจะมีสถานะที่มาด้วยนะผมนะ อย่างเช่นสถานะแบบเป็นธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็มีสถานะพวกพิษพวกระเบิดอะไรพวกนี้ด้วยนะผมนะ เลือกเอาตามสไตล์ของคุณได้เลยโดยแมลงที่ผมเลือกมาเป็นแมลงสายพาราเนซิตนะผม ติดชานั่นเองนะผมนะ มันจะติดชาแล้วยืนอยู่นิ่งให้เราแทงเนาะ เต็มแขน buff เห็นไหม buff หายไงก็ต้องมานั่งเก็บใหม่อีกที เก็บครบ3 buff หรือ2 buff ก็ได้เนอะ2 buff มันก็เล่นได้แล้วแหละจริง แต่แค่ว่า moveset การตีมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงเห็นไหมนี่ติดพาราแล้วเรียบร้อย อุ้ย แหมรำคาญมากเลยแล้วด้วยความว่าอาวุธพองแมลงเนี่ยเป็นอาวุธประเภทแบบตีกว้างซะด้วยนะผม ทำให้แบบว่าแม่งตีทีแม่งโดนทุกรัศมีเลย เฮ้ย เห็นไหมตีแป๊บเดียวแม่งคมผมเขียวแล้ว ตีต่อนะผม เพื่อความคุ้มในการเก็บ buff ที่เก็บมา เฮ้ย cancel ไม่ได้นะผม ยังไงครับ ดูมัน เอ้ายิงไม่โดนอีก สามารถยิงขี้ผึ้งลงใส่ตัวมอนได้หน่อยเพื่อให้แมลงไปโจมตี ขอรับดาวก่อนเสร็จพอดีเลย หลม คอมโบ ปึ๊บปึ๊บ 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 คอมโบไปครับผมนี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะผมนะโดยที่ไม่ต้องปีนโบรกะนะผมตีแบบไม่ต้องให้ ตีแบบกดตามจังตามคอมโบนะผม แบบสามเหลี่ยม T O T อย่างเงี้ยก็จะออกเป็นแต่ละท่านะผมฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยมึง ไปหวดหวดอีก คอมโบ เฮ้ยเฮ้ย ลงไหมถอดพิษหนึ่งทีโอ้โหเต็มหัวเลย บอกเลยว่าคอมโบเมื่อกี้นี้เป็นการละลายคมดาบที่สุดๆเลย ละลายคมดาบที่ดีมากๆแป๊บๆคมขาวหายเลยนี่เห็นไหม แมลงไปเก็บฮิวมาได้ฮิวปุ๊บเหมือนกินยา potion แบบเก็บขวดหนึ่งอ่ะ <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนหางผมจะไม่แล่นะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผมล่ามันมาเยอะแล้วหนุ่ม ได้ฟังว่าผมล่ามันมาเยอะมากๆแล้วหนุ่มไม่อยากเก็บมัน บอกเลยว่าชิ้นส่วนของบาลอดนี่หรือมอนตัวอื่นๆเนี่ยทุกตัวเลยเนี่ยมีเยอะ <laughs> เพราะว่าล่าบ่อยนั่นเองเฮ้ยมันไปทำอะไรวะเนี่ย อ๋อมันไปชุบโคนเพิ่มเกาะใหม่หนุ่มแม่งกิ้งเหมือนหมาเลย <laughs> เคยเห็นไหมแบบหมาแบบมันชอบคุกกระทรายเงี้ย เฮ้ย โอ้ขอบใจมากเจ้าแมวชนเผ่า ทำให้นอนหลับนะผมจะวางบอมดีไหมเนี่ย ขอวางหน่อยละกันขอสักนิดละกัน ไม่เคยวางสักที เล่นชุดนี้ก็เป็นชุดสายบอมซะด้วย เอายังไงดีวะเอาแมลงยิงหรือกูจะพุ่งไปดิ่งดีวะเอาดิ่งเลย ฮึบฮึบ คุ้มค่านุ่ม เป็นการปลุกตื่นที่เยี่ยมที่สุดในโลกเลย เอา buff มา buff สองอยู่ไหนวะ buff หนึ่งก่อนได้อะ แต่ damage ระเบิดเมื่อกี้นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ900เพราะว่าชุดที่ผมใส่เป็นชุดสาย bomber อะ แบบระเบิด item อะนะแบบทำให้ระเบิด item แรงขึ้นและคุ้มด้วย ไปแยกย้ายหนุ่ม แมลงช่วยทำ damage แล้ว combo ปุ๊บปุ๊บ1 2 3 4 combo ชึบ5 6เสยขึ้น 7 8ตีให้พังตีให้พังครับเกาะพวกเนี้ย มืนครับผมเงินครับ เฮ้ย เฮ้ยมันมือไปหน่อยลืมดู เฮ้ยโอ้โห ฮึบเฮ้ย ไปเฮ้ย อ๋อ ความน่ารำคาญของบารอนนี่ก็มีแค่นี้แหละมีแค่ส่วนหัวที่ตีจะเด้งตลอดเวลาเลยแต่ถ้าใครที่เล่นอาวุธประเภทแบบสายทุบประเภทแบบว่า ค้อนอะไรพวกนี้พวกค้อนหรือค้อนขลุ่ยอย่างเงี้ย อาวุธประเภทค้อนนะสามารถตีหัวได้เลยนะแล้วสามารถตีมันพังได้ด้วย เข่ามันสามารถหักได้นะไอจะงอยหัวมันนะ แต่ถ้าเป็นอาวุธที่แบบมันไม่ใช่ค้อนเนี่ยอันเนี้ยบอกเลยว่า เล่นกันได้ดีแล้ว บอกเลยลำบากแน่นอนใครที่เล่นอาวุธที่ไม่ใช่ค้อนนะ เฮ้ย <laughs> ดูการนอนมาซะก่อน ขอกิน stamina แป๊บเพราะว่าใช้ stamina มาเยอะเกินขอจับโขกซะหน่อยเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้หรือ เฮ้ย จะว่าไปผมก็ลืมเปิดแผลเลยนี่หว่า ผมก็คิดว่ากูลืมอะไรวะ ลืมเปิดแผลนี่เอง ช่างเถอะไม่เป็นไรตีมาจนถึงวันนี้ละ เฮ้ย ไปเปิดแผลที่หัวเฉยแต่เฮ้ยเป็นไรช่างเถอะตีให้ตายไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วบัฟจะหมดเยอะ เฮ้ยเฮ้ย เก็บไม่เบอร์3เนี่ย คือเก็บได้เบอร์3เยอะกว่าเบอร์อื่นเลยนะ เบอร์3เนี่ย ไป เบอร์2โอเคเบอร์1เบอร์1นี่ เฮ้ย น้ำลายพูน้ำลายไหลแล้วนะผมตีลังกา ไม่ตีลังกากลับอีก ฮึบ ไป โอ้ย ผมฟ้าแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ย ล้มบ่อยเดี๋ยวไว้ตีขาเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยตีขาหรอกตีแขนอย่างเดียวอะ เฮ้ย ตีหัวคอมบูหลุดเลย เรียบร้อย อ๋อ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับบาริออตนั่นเองเอ้ยไม่ใช่บาริออตบารอตนะผมบาริออตเป็นอีกตัวหนึ่ง ชื่อแม่งคล้ายๆดิ โอเคนะผมนะก็จบไปกันแล้วนะผมนะสำหรับมอนตัวที่3นะผมอย่างบารอตนั่นเองนะผมนะมอนตัวที่6ของเรานะผมนะ เป็นไงกันบ้างนะผมนะก็นี่เลยนะผมนะก็ตามคอมเมนต์ของน้องท่านหนึ่งนะผมนะที่ให้ผม ที่อยากเห็นผมเล่นพองแมลงนั่นเองนะผมนะถึงจะพิมพ์ว่ากระบองแมลงเถอะแต่มันคือแต่ผมจะเรียกพองแมลงแล้วกันนะ ก็ตามคำขอแล้วเรียบร้อยนะผมนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมนะสนุกกันหรือเปล่านะผมนะแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยก็ฝากครับกดไลค์แล้วกดติดตามกันด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมนะเพื่อให้คลิปนี้มีการมองเห็นมากขึ้น คอมเมนต์อะไรก็ได้นะผมนะจะให้ผมเล่นอาวุธอะไรก็ได้เหมือนแบบนี้ก็ได้นะผมนะแต่ขออย่างเดียวก็คือแค่เปลี่ยนอาวุธเท่านั้นนะก็คือเปลี่ยนอาวุธอย่างเดียวส่วนชุดยังเหมือนเดิมนะผมเพราะว่าเราจะใส่ชุดนี้จน หมด challenge นี้ไปเลยคือจนหมดมอนทุกตัวไปเลยนะผมนะ ก็ คอยตามมาด้วยแล้วกันนะผมนะว่ามอนตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะผมนะ ไว้เจอกันนะครับผม